วันนี้เราก็มารีวิวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวป๋องแป๋งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ ขายตั้งแต่ชามสิบกว่าบาทเลย ตอนนี้เราก็มากินบ่ายนะคะ เหลือของน้อยแล้ว ปกติเราจะสั่งเป็นรวมเนื้อค่ะ วันนี้ก็จะได้ไม่ครบนะคะ
เป็นรวมหมู
รวมหมู นี่ก็คือผักสดฉ่ำๆหยิบเองค่ะ กินยามใดแซ่บยามนั้นค่ะ มีหมูใหญ่มาก
มีหมูมีตับ
เขามีข้าวขายด้วยนะคะร้านนี้
มีลูกชิ้น
สดน้ำโกรกๆแซ่บบอ
เยอะมาก
อยู่ถนนธรรมบูชานะคะ หรือที่เรียกว่าแถวบริเวณต้นมะขามนะคะ ตรงแถวๆวัดธรรมจักรค่ะ ผักสดก็คือฉ่ำมาก หยิบทานเองเลยนะคะ มากินกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใครดูคลิปนี้อยากกินกดไลค์กดแชร์ไหมคะด้วยค่ะ